ครับผมสวัสดี FC สุขุทุกคนครับผมน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มหาเฮงม่วนชื่น และกับทีมงาน เนาะวันนี้ มาตามแนวทางปู่พระธาตุใหญ่ได้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ ได้ยินข่าวว่านิมิตฝันแล้วพี่น้องฝันตั้งแต่ต่องวดครับผมเนาะ วันนี้มาติดตามตัวเลขนำกัน เนาะ3ตัวเม็ดเดียวอย่าพลาด เนาะพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นติครับผม กราบนมัสการ
กราบ
ครับ
ครับ
นมัสการเจ้าค่ะปู่
ผม
สาธุเจริญพรทุกท่าน
วันนี้มาตามแนวทางปู่พระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม แนวทางของปูมื้อนี้เนาะครับเนาะได้ยินคือว่าได้ยินปูว่าฝันแล้วว่า
รออยู่ดิ
ครับ
เนาะปู่
เพราะว่างวดว่าหันคือว่าบอกคักๆแถวปู
ครับ
อืม
บอก คงสุดท้ายผมให้ยังไง
โค้งสุดท้ายนะ
โอ้
อืม
หมายว่าบอกเบิดทุกคนเลยบ่ปูบอกเรื่องศาลาเลย
บอกให้สลาเลย
เสียดายว่าได้ออกช่องเนาะปูเนาะ
ว่า
เรียบที่เลยบ่ฮู้เลยบัดนี้
ออกคักออกแน่เนาะซั่นเนาะ
อืม
โอ้ย
ออกแต่เก้าแต่เกียรติอยู่นี่ล่ะซั่น
ออกแต่ตัวเก่า
อืม
โอ
ตัว้อื่นออกบ่เป็นบ่ซั่นนี่
976ตาผุนเนาะตาก้อนบุญกฐินเนาะงวดน่ะเนาะ
ครับผมแม่นครับผมอืม
ให้ตัวนี้ให้คงวดเด้
อืม
ครับ
ผู้ให้คงวดตัวนี้
อืม
อืมแห่งว่าอยู่ฝาเครื่องดื่มบ่
บ่ให้ทิ่มแม่นบ่ให้ทิ่ม
อืม
คือบอกทุกงวดว่าบ่ให้ทิ่มเด้อเลขเกียรติเก้าเก้าเกียรติมันมีติด
อืมให้มีติดตลอด
อ้าว
ทุกงวด
ครับผมเอางวดนี้มีติดบ่ปูบัดนี้
วันนี้บ่มี
โอ้งวดนี้ไปแล้วครับ
ไปแล้วอาลาดบ่อยู่ดอก
ไปแล้ว
มันบ่ยังบ่ปู
บ่ยัง
โอ้
บ่ต้องถามหามันบัดนี้
อืม
โอ
อืมผู้ใดมักกับผิดหวังซะพี่
้
ผิดหวังเลย
น้อง อืม
ผู้ใดรอถามหานี่ผิดหวังเลย
ผิดหวัง
สำหรับเลขติด7ติด9เนี่ย
เออ
มันสิบ่เอาหัวลงบ่ปู
<laughs> เอาหมด
มีเก้าอยู่
อ่ะ
มีเก้าอยู่ได้เลย
โอ้
มีเก้าอีกอยู่
นั่นหาบ่แม่น
อืม
มันหาบ่เป็นเลขสูงเป็นเก้าต่ำๆ
เก้าต่ำๆเอา FC ครับเก้าต่ำ
เอามาฟังนำกัน
อันนี้มันเป็นเลขกัน
สิต่ำซ้ำใด
เลขฝันนี่เป็นเลขฝันเนี่ยบ่มีเก้า
โอ
ครับ
้
หมายถึงว่าหลัง
หลังเลขออกแล้วนะ
เลขออกเลย
อ่ะ
มื้อนั้นเลย
วันที่17เนาะเจ้าค่ะ
แม่นคือคืนวันที่17เลยฝัน
น่ะ โอ้ยามขึ้นเลย
ฝันกลางคืนเลยหลัง6 ทุ่มมาล่ะ
ครับผม
หลัง6 ทุ่มมาเลยฝันเลย
ครับผม
ฝันแล้วก็หูเมื่อเลยเนี่ย
โอ้เสด็จเลย
อืม
หูเมื่อเลยขึ้นมา นอนบ่หลับอีก
โอ
โอ้โต้
มันสิเป็นจังซี่ทุกเที่ย
ครับ
คันฝันแล้วสินอนบ่อยากหลับ
โอ้ ครับผม
อืม
ก็บ่หลับแล้วก็ลุกมาทำจิต
โอ
เออ
จน้ฮอดเวลาทำวัดก็ลุกไปทำวัด
ครับผม
ครับผม
ก็แกล้งซื่อๆ
โอ้คือเหมือนฝันต่อ
อืม
ฝันว่า
งวดได้พี่น้องเด้อ
ในฝันว่า
ครับ
มี <coughs> เพิ่นมนต์ไปกิจนิมนต์
ครับ อืม
ไปพ่อไปวัดของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอว่าซั่น
ครับผม
ครับ
แต่ว่าในฝันน่ะพ่อพาเนี่ยเป็นเลขมงคลเนี่ย
อืม
คันฝันเกี่ยวกับเห็นพระเนี่ย
แม่น
เลขตัวนั้นจะเป็นเลขมงคลและจะเป็นเลขที่พลาดยากอยู่
อื
พลาดยาก
ม
พลาดยากแต่ว่ามันก็มี มันนั่น เพิ่นมานิมนต์ไปกิจนิมนต์ไปวัดอิหยังบ่วัดก็ได้ต้องเห็นพระอยู่
ครับ
เพิ่นมานิมนต์
มานิมนต์ไปบัดนี้เพิ่นเลยถวายซองเนาะ
ถวาย
ถวายซองมาน่ะซอง
อืม
ครับผม
ในซองน่ะ เปิดออกน่ะมีแบงค์พันน่ะ
โอ้
ล้อเก้า แบงค์พันไอ้ที่มีล้อเก้าน่ะแบงค์หนึ่ง
ครับผม
อืม
ลอตเตอรี่2ใบ
โอ้
นี่ล่ะค่อยว่าน่ะ
ลอตเตอรี่ไม่ใช่เนาะบัดนี้เนาะ
ลอตเตอรี่ในห้างน่ะมี2ใบ
มีสองใบ
โอ้ลอตเตอรี่ได้แบ่งพันอ่ะ
โอ้เขาเจ้าใส่ซอง
อยู่ในซองเดียวกัน
โอ
ครับ
้
เพิ่นใส่มากับซองปัจจัยน่ะ
ครับผม
อืม
ซองน่ะมันมีเงินพันเดียว
ครับผม
แต่ว่าเป็นเงินแบงค์พันล้อเก้า
อ้าว
ล้อเก้าเซเว่นตาน่ะ
โอ้ครับผม
ครับผม
บัดนี้เอาคือมีลอตเตอรี่นำซั่น
อืม
มี 2ใบลอตเตอรี่น่ะคู่หนึ่ง
โอ้
แต่บ่หนีบใส่กันเด้
โอ้
อยู่ไผอยู่มัน
แบ่งเขาเจ้าแยก
แบ่ง
บ่แม่น
เลขคนละเลขอีก
บ่แม่นชุดบ่แม่นเลขชุดว่าเถอะ
บ่แม่นสูตรเลขคนละเลข
<laughs> เออ
โอ้ ลอตเตอรี่สองใบในซอง
2 ใบอันนี้2
อืม
กับแบงค์พัน
แบ่งพัน1ใบ
อืม
แบ่งพันเอาล้อเก้า
ครับผม
ล้อเก้าที่ใส่แว่นน่ะ
ครับผม
เจ้าค่ะ
เบิ่งบ่ได้ดึงออกมาเด้เปิดซองแล้วมันเห็นเลย
สิเห็นเลย
เห็นเลย
โอ้
เห็นแล้วเราเป็นเลขตัวนี้ล่ะนะ
หึ
เนี่ย เป็นสีนี้เลยนะ
เอ้า
3ใบคนบัดนี้
อันตามสีเลย
เป็นตามสีเลย
ตามที่ปู
แมน
เขียนไว้คือ
ดึงออกมานะมาวางไว้นะมันเราเป็นเห็นเป็น4ใบ5ใบพุ่นละ
อ๋อ
แต่ว่าที่เห็นเลขเห็น3ใบ
เห็นสามใบ
อืม
เห็น3ใบ
อื
เลข
ครับผม
ม
เห็นสามใบ
เห็นแต่เลขเท่านี้
ค่ะ
อืม
ตัวใดละบัดนี้
ตัว
4 5 6
อืม
อัน
เลขแดงเลขเขียวเลขดำเนี่ยเห็นเฮียงกันอยู่
อืม
คือเลี้ยงกันเลย
ลอตเตอรี่ หมดบ่ปูนี่
หมดลอตเตอรี่หมดนี่
เอ้ามีสามใบบ่
มี3ใบแต่เอาอ้อกมาเนี่ย2ใบมาวางแล้วเราเห็นเป็น3ใบ
โอ โอ้ อยู่ในซองปูเห็นสอง
แม่นเอาวางนั้นเป็นเลี้ยงกันอยู่เลี้ยงกันคือยังเขาเนี่ยวางคือยังเพิ่นวางไข่นะ
ครับ
เห็นเป็น3ใบ
อื
สามใบ
มันก็เป็นเลขตัวนี้ล่ะ
ม
อ๋อครับผม
สี่ห้าหกสามสี่ห้า
เลขตัวนี้
ห้าห้าสี่แต่ว่าที่คล้ายๆกันคือ54สิมีทุกอันเลย
อืม อ่า
สิมีทุกแผ่น
แม่นมีถึง3ใบ5 4แล้วก็กลับพร้อมเนาะ
อื ม
กลับบ่เขาเจ้าค่ะโอ้มี 54
กลับเลยกลับพร้อมเนี่ย
อืม
มันกลับพร้อมไหมเขาจะว่า
54พี่น้องที่มันชนกันนะ
มันเป็นเลขพี่กับน้อง4 5
เอ๊ะ แม่นปู
โอ
6แล้วก็ 3 4 5 5 5 4นี่ก็เป็นเลขตัว
้
คล้ายๆว่าตัวดำนี่เป็นตัวมาเสริม
ค่ะ
อ๋อตัวดำตัวสุดท้ายเนี่ย
อืม
ตัวสุดท้ายเนี่ย
อื
554
พอได้เห็นตัวนี้เห็นลอตเตอรี่แล้วกับหูเมียเลยเด้
โอ้
หูเมียแล้วก็บ่ได้นอนอีกเลยบ่หลับอีกเลย
คือปูเงี่ยมซ่องเบิ่งมีใบพันแล้วก็ลอตเตอรี่สองใบ
แม่น แม่นบ่ได้แง้มปานใดเอาวางไว้พี่ละ
ครับ
ไว้ต่ำๆพี่ละ
ครับ
บ่ได้แง้มเลยเปิดเลย
เปิดออกมาวางเลย
เปิดบ่แบ่งออกมาเนี่ยเอาแตลอตเตอรี่ออกมา เอามาเบิ่งว่ามันเป็นเลขตัวใด
ครับผม
ในความฝันนะมันเป็นเลขตัวใดลอตเตอรี่นะ
ครับ
เอาออกมาสองใบแล้วเห็นวางเลยบัดวางแล้วเป็นสามใบ
อ๋อ
เรียงกันอยู่
ครับ
โอ้
แดงยิ่งครึ่งเลยเด้ตัวนี้
แดงจริงครึ่งเลย
มันก็แดงนี่แหละตามนี่แหละตามที่เห็น
ตามที่ปูเขียนไว้
ตามเขียนเอาปากกาสีนี่คือมันเป็นสีนี่เลยเด้
สีแดงนี่สี่
สามใบน่ะคือใบเถิงน่ะเป็นตัวนี้
ครับ อืม
ใบกลางเป็นตัวนี้ ใบใต้นี่สีดำ
อืม
ใบใต้
ตัวเลขในลอตเตอรี่
แม่นตัวเลขลอตเตอรี่เป็นเลขตัวนี้
พี่น้อง
ฝันตองว่าหั่นล่ะ
ครับ
ฝันหลังมือเลขออกหั่นรถวันที่17กลางคืนมาน่ะ
โอ้
เพื่อจะให้สามตัวว่าปูหลอดนี่
หืม
สุดเทียมันเข้าสองตัวดิเจ้าค่ะ
ตัวแดงๆนี่สำคัญเลยเด้
แม่น
ถ้าปูเห็น
เนี่ย
เป็น
ตัวแดงๆเนี่ยเขาว่าหมายไว้ตัวแดงนี่ล่ะ
ครับ
45กับ56กับ546นี่ล่ะ
สี่
มันก็456เนาะ
เป็นเลขมายากนี่เนาะครับบัว
มายากอยู่
บัวเนี่ยนี่
แต่ว่าอันซุมนี้กับบ่มาจากเทียเลยโดนเลยเนี่ย
45นี่
แต่ว่าก็ลอยอยู่นี่
เอาเลขสามตัวนั้นมันเป็นเลขตัวเดียวกันเบิดนี่
ตัวเดียวกันเลยมีตั้ง6กับไม่แจ่ม
มีสี่ห้าห้าสี่
มีแต่6กับ3
ที่ซ้ำกัน
6กับ3ไม่แจ่ม
นอกกันเป็นเลขตัวเดียวกันเบิด
สี่หาคือมีสุใบเลย
มีสุใบเนี่ย
อืม
4กับ5มีทั้งสามใบ
สี่กับหามีทั้งสามใบเลย
สามใบ
โอ้
ให้โชคต่องวด
พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือฝันตองวันเลย
เอ่อ
เพราะว่า หลัง6 ทุ่มก็เป็นฝันเลย
เป็นมือใหม่
หูเมียมาเป็นตีหนึ่งแล้ว
เป็นมือใหม่
เออเปิดไฟสายเบิ่งนาฬิกาเป็นตีหนึ่ง
โอ้
ปูฝันแม่นได้พี่น้องเด้อ
อืม
แต่มันที่มันคือกันคือสี่ห้าห้า
4 5 5 4ล่ะคือกัน
เป็นเลข
มันอยู่นำกัน
เลยบาดนี้เนาะปู
เลขสามชุดนี่มี4554เบิด
แต่ว่าปูได้เอาไปเสี่ยงเราไป
บ่แล้วเสียง
คือได้มานี่ยังอยู่ไว้จัง
ยังอยู่ไว้ซะก่อนเขียนไว้สิ
โอ้
บ้านนี้ทูบนี่จุดมือใดปู
ทุบจุดมือหลังมือนั่นล่ะมือหลังฝันแล้วนะวันที่18น่ะ
ครับผม
จุดวันที่18หันรถตอนเช้า
อืมหลังฝัน
หลังฝันเลยจุดเบิ่งว่ามันนี่คือกันบ่
คือกันคักแต่สี่ห้านี่ติ
อ่าก็มีซีตัวเดียวบัดนี้
ก็มี4ตัวเดียว
เอออยู่ในถูก
ที่มาคือกัน
แม่น
แต่ว่า4นี่มาทั้งปัดทั้งสามชุดเลขลอตเตอรี่
มาสามสุด
ห้าก็มาเบิด
อยู่หน้าอยู่กลางอยู่ท้ายเอาซีน่ะ
ค่ะ
อืม
อยู่หน้าอยู่หลักร้อยอยู่หลักสิบ
เออ
อยู่หลักหน่วย
อืม
หน่วยสิบร้อย
อืม
456 โอ้554
เออ เออ
354บ่
สาม
อ
345
สามสี่ห้า
ืม
มาพี่น้อง แนวทางโอ้
แต่ว่าให้รอซะก่อนเด้
หึ
เจ้าค่ะ
ให้รอซะก่อนปู่เพิ่นจะให้อยู่
ครับผม
เป็นไงจังไรู่
ป สังกัจจาย
โอ
หลว้งพ่อพระสังกัจจายน่ะ
เออแม่นอยู่
ครับผม
เพิ่นจะให้
มื้อนั้นที่
เพิ่นว่าว่างหั่นน่ะเพิ่นบัง
เต้
อืม
เพิ่นไปจุดธูป
ครับผม
มันเป็นเลข567
อืม
อืม
เอ้า567ปู่คือบ่เฮ็ด97 ปู่คือบังเนี่ยว่าซั่นเด้
ครับผม
อืม
อืม
ก็บังไว้ก่อนแน่ล่ะเพิ่นว่า
โอ
เออ
เอางวดนี้
้
งวดนี้ปู่สิให้
ครับ
หลวงเพิ่นเอิ้นหลวงพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับผม
หลวงพ่อสังกัจจายงวดนี้เพิ่นสิให้เพิ่นว่าสิให้ตรงเลยเพิ่นว่า
อ
จะให้ตรง
ืม
แล้วก็รอมือเพิ่นให้จุดธูปเพิ่น
โอ้
โอ
แต่ว่าบ่รู้มือเด้แต่ว่าสิถ่ายรูปไว้อยู่
้ ครับผม
อืม
บ่รู้มือเพราะว่าเพิ่นให้จุดมื้อใด
อื
ปู่สังกัจจายกำลังสร้างเพิ่นนี่
ม ครับผม
ที่ว่ากำลังขึ้น
กำลังสร้างเพิ่นสิได้จัดงานเพิ่นวันที่24เดือนกุมภา
โอ
ครับ
้
ปริศนาผมเนาะพี่น้องบ้านมาอีกแล้ว
อืม
จังหวะ
24มีงานอีกแล้วพี่น้อง 24 กุมภา
24 เดือนกุมภา
ครับ
บ่แม่น 14กุมภาได้ไหมนะ
อืม
24กุมภา
อืม
ที่จัดงานฉลองเพิ่นละ
ครับผม
ของปู่สังกัจจาย
ครับผมฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
สวดสังกัจจาย
โอ้
ครับ
แล้วก็พิธี ปลุกเสกเหรียญหลวงปู่พระนาคปก
อื
คืนนั่นน่ะเมื่อคืนเลย
ม
มีเหรียญด้วยเหรอเจ้าคะ
อืม
เหรียญด้วย
โอ้
999เหรียญ
999เหรียญ
อื
บูชา
ม
มาอีกแล้วเก่าเก่า
ท่านได้เปิด
พอเลยเปิดกำลังผลิตอยู่
อืม
แต่ว่ามี999เหรียญ
ครับผม
999 เหรียญ
โอ้พี่น้อง
อืม
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คือ
จองไว้รถ
เนาะ
จะปลุกเสกวันที่24นี่เหรอ
24กุมภาพันธ์
อื
วันมาฆบูชา
ม โอ
โอ้
้
โอ้เก็บไว้ในเมืองปฏิทิน
วัน
อืม
เอา
มาฆบูชา
เป็นเอาบุญตัวเดียวอาจารย์สวัย
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับนะ
เอาบุญอีก
บุญอีก
บุญแบบเดิม
ต้อง
ครับผม
ตัวก็คิด
อืม
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
ปลุกเสกเหรียญ
บุญใหญ่อีกบัดนี้
สำหรับแนวทาง
เป็นวันมาฆะเนี่ย
เพิ่นจะได้นำปัจจัยมาสร้างห้องน้ำ
ปู่
โอ
พระธาตุใหญ่ครับผม
้
กำลังเริ่มสิลงมือ
โอ้มันห้องน้ำบ่เจ้าค่ะ
แม่นเฮ็ดห้องน้ำอีก6ห้อง
หกน้ำหกห้องเห็นเทปูนเอ้ยเห็นกองไส้
อืม
แม่นเพิ่นเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี่ล่ะ
กับหิน ว่าอยู่กับเสา
ครับผม
สร้างเพิ่นจะมาเข้ามาวันที่
โอ้24
24เดือนนี่ สิฮ้อนเพิ่นจะมาสร้างเพิ่นจะมาเข้ามาลงมือ
แคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่พระธาตุใหญ่ครับอืม
สร้างทางกัน
พี่น้อง เห็นกันไหม
มันมารับลำรวยๆครับพี่ครับ
อืม
อ๋อโถมีคนเขาบ่เบิ่งหลายตั้ง6,000ตัวนี้แหม
<laughs> เอาตั้งสั้นละพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ให้เฮงๆรวยๆด้วยกันนะคะ
ก็ จัง
มาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ FC ครับรอติดตามไว้นะครับเด้อ
ครับผม
โค้งสุดท้ายเพิ่นสิมาขอจากปู่สังกระจายครับ 3ตัว
โค้งสุดท้าย
อืม
ตรงๆนะครับเนาะ
สังกระจาย3ตัว
อืม
ในไพ่เลข3ตัวนี้บ่รู้ว่าตัวสีตรงกับ
คลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ
มือนั่นตัวไหนครับพี่ครับ
ครับผม
ก็
อ้าว
ติดตามไปด้วยกัน